ซอยหกสี่นะครับจะเป็นซอยเมนตรงนี้นะครับซอยหกสี่เนื่องจากว่า ท่านผู้ว่ามาเมื่อในช่วงก่อนหน้านั้นนะครับช่วงช่วงที่มอไซค์รับจ้าง
อ๋อที่มาตะโกนด่าเรา
ใช่ครับว่าไม่ไม่เข้ามาดูตรงนี้เลย
ตอนนั้นเราอยู่ตรงตรงประชาสุข แล้วก็ฝนตกปีที่แล้ว แล้วก็มอเตอร์ไซค์ขี่มาด่าว่าเอ๊ะ
สองสองปีแล้วครับ
หกห้าเลยปีแรกเลยใช่ไหม แล้วก็ตะโกนด่าว่าเอ้ยไม่ไปดูหกสี่บ้างเราก็มาดูก็ท่วมจริงนะ ก็เลยทำโครงการอ่ะทำอะไรบ้างโครงการ
ครับ หกสี่แยกสี่เนี่ยโครงการของระบายน้ำได้ดำเนินการสามสิบสองล้านบาทได้ดำเนินงาน
อะไร
เสร็จแล้ว
รูปสี่หกสี่แยกสี่คืออะไร
หกสี่แยกสี่
คือแยกนี้เหรอ
ไม่
นี่แยกนี้พี่นี่ของสนน
อ๋อนี่เหรอ
หกสี่แยกสี่คือเราไม่เชื่อมนะเชื่อมสองฝั่งเชื่อมหกสี่แยกสี่คือแยกนี้ครับ
เสร็จแล้วยก
ยกแล้วครับแล้วก็ทำทำท่อเมตรเมตรยี่สิบแล้วครับแล้วก็เชื่อมท่อแล้วมาเนื่องจากว่าหกสี่เนี่ยมันจะเชื่อมต่อออกออกหกสี่แยกสี่จะเชื่อมกับหกสี่ด้วยซึ่งหกสี่ก็เป็นซอยต่ำทางเขตก็เลยของงบประมาณดำเนินการในซอยหกสี่นะ
ทำบ่อ ไป
หกสี่ระยะทางประมาณสองกิโลจากหน้าปากซอยไปจนถึง หน้าริเวอร์เลี้ยวไปทางคลองลาดพร้าว นี่คือช่วงในระหว่างดำเนินการนะครับ ซึ่งตอนนี้เนื้องานดำเนินการเสร็จแล้วไปประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จากหน้าถนนลาดพร้าวไปตรงหน้าริเวอร์สิ่งที่ทำก็คือฝั่งวางท่อเมตรยี่สิบสองฝั่งแล้วก็ ยกผิวนะ ท่อหนึ่งเมตรสองฝั่งแล้วก็วางยกผิวจราจรขึ้นสามสิบเซนนะครับแล้วก็ในส่วนของริเวอร์ที่ที่ท่วมหนักก็ในระนาบก็สูงขึ้นมาครับครับ โดย เราแบ่งการทำเป็นส่วนๆไปครับเพื่อไม่ให้ประชาชนได้ได้ได้ใช้สัญจรด้วยทีละครึ่ง
ก็เรียบร้อยดีไหม
เรียบร้อยดีครับปัญหาอุปสรรคก็คือแนวสาธารณูปโภคเนี่ยค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นประปาไฟฟ้าสายสื่อสารก็ทำให้ผู้รับจ้างเนี่ยจะต้องปรับปรับปรับลักษณะงานนะปรับหน้างานครับครับตอนนี้ก็
กล้อง
แล้วผลนี้ทันไหมเนี่ย
ฝนฝนในช่วงนี้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นทางสัญจรลัดออกไปทางอ่า หก แปดสิบแยกยี่สิบสองซึ่งไปห้วยขวางก็ก็
ตัวนั้นก็ยังทำอีกเส้นหนึ่ง
ถ้าผ่านตรงนั้นไปแล้วก็ไม่มีปัญหาครับครับสามารถดำเนินการได้เลย
ตัวนั้นก็ทำอีกเส้นหนึ่ง
ไม่มีปัญหาในเรื่องการสัญจร
ตัวนั้นมีทำอยู่พอซอยเครือข่ายก็ทำอยู่ครับ ใช่ไหมซอยเครือข่ายเราทำอยู่ใช่ไหม
ก็เจอท้าย
ก่อนที่จะออกห้วยขวางนะก็ทำอยู่ซอยหนึ่ง เส้นเลือดฝอยครับเนี่ย
คุณผู้ชมฮะขณะนี้เราอยู่กันที่ลาดพร้าวหกสี่แยกสี่นะครับคุณผู้ชมฮะเมื่อสองปีที่แล้วนะครับ
ฝอยเลยนะพี่โน้
จากที่ ลงพื้นที่ฮะก็มี
ไหนอะ
น้ำท่วมสูงนะแล้วก็มีชาวบ้านเข้ามาร้องเรียนเมื่อสองปีที่แล้ว
อ๋อเรียบร้อยดี
ตอนนี้ก็
ตั้งใจทำงานไหม
อยู่ใน
ก็ตั้งใจครับก็ตอนนี้ก็ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะจากของเก่าเนี่ยที่ท่านมาครั้งที่แล้วเนี่ย
จะเรียบร้อยแล้วนะครับก็ทำการยก พื้นแล้วก็วางระบบท่อใหม่นะครับคุณผู้ชมฮะในบริเวณพื้นที่ดังกล่าว
มันระบายจากแค่ในซอยหกสิบสี่แยกสี่จากปัจจุบันแนวทางของผอกับสนนที่ร่วมกันนะครับก็รับน้ำจากของสจสหกสิบสี่ตอนนี้มีจากสจสเข้ามาสองเซลล์มาเชื่อมกันบ่อร่วมน้ำตรงนี้ฉะนั้นตัวนี้จากหกสิบสี่เติมแรกเนี่ยเป็นแค่โครงการของสนนปัจจุบันร่วมกับเขตด้วยแล้วครับผมก็คือเดี๋ยวเราดูดปุ๊บเนี่ยน้ำก็จะแห้งท่อหมดเลย
นะครับคุณผู้ชมฮะ
มันจะดึงน้ำไปลงไหน
นู่นข้างหลังครับพี่
ซอยลาดพร้าว
มันมีสองที่นี่
มีบ่อสูบอยู่ป่ะ
มีบ่อสูบครับของสนนได้ทำไว้ปีที่แล้วครับผม
ปีแล้วที่ท่านผู้ว่ามา
ใช่ครับ
เรามีสองสองตู้ใหญ่ๆ
แต่ว่าใจจะต้องพร่องน้ำต้องลาดพร้าวด้วยถ้าลาดพร้าวไม่พร่องมันจะลำบาก อ้าวก็เร่งเลยนะ
ครับ
แล้วท่อด้วยก็ขนาดใหญ่
ท่อตอนนี้เป็นท่อ
จาก
diameter เมตรหนึ่งสองเซลล์ครับ ครับออกไปสู่แล้วก็จะมีสถานีสูบนอกจากหกสิบสี่แยกสี่แล้วเนี่ยของเขตมีสถานีเดิมอยู่ตรงต้นซอยริเวอร์ครับ ครับ
ทีนี้ แอล อี ดี ก็เปลี่ยนหมดแล้ว
หมดแล้วครับพี่ หกสี่เปลี่ยนหมดแล้วครับ
เรียบร้อยดีเอาลุยเลย อ่ะก็สำเร็จนะครับขอบคุณพี่มอเตอร์ไซค์ที่มาช่วยด่าเราวันนั้นนะ ทำให้เราลงมาลงพื้นที่จำได้เนี่ยมีรูปอยู่เนี่ยเนี่ย วินจักรยานยนต์โวยเดือดชัชชาติเป็นไม่ไปดูลาดพร้าวหกสี่ ทั้งที่น้ำท่วมใช่ไหมเออแล้วต้องไปดูอยู่ไหนนะประชาสุขใช่ไหม
เอ่อ
ประชาสุขใช่ไหม โอเคก็ท่วมจริงๆครับก็ขอบคุณนะก็มีอะไรก็แจ้งมาเลยเพราะหน้าที่เราคือต้องมารับใช้ประชาชนอยู่แล้ว ตรงไหนที่อาจจะเข้าไม่ถึงก็ต้องบอกมาครับคิดว่าน่าจะดีขึ้นนะลาดพร้าววันนี้มาหลายโครงการเลยนะ
จริงๆกันจริงๆวันนี้ท่านผู้ว่ามาโครงการเนี่ยจริงๆข้างหลังก็จะมีอีก ก็เชื่อมทางลงสู่ตรงเนี้ยซอยลาดพร้าวหกสี่เนี่ยกับแปดสิบเท่ากับเรามีเครื่องสูบสองตัวนะอาจารย์นู้นนะ มีด้านหลังตัวหนึ่งกับด้านนู้นอีกตัวหนึ่งก็น่าจะ cover ครับ
ได้ครับ โอเค เอาสัมภาษณ์เลยไหมมาสัมภาษณ์
เอาละครับคุณผู้ชมฮะก็เดี๋ยวเป็นการสัมภาษณ์ข่าวจากทางสำนักงานข่าว นะครับคุณผู้ชมฮะ
เชื่อจำชื่อไม่ได้
อิชาพรอิชาพร
ก็วันนี้ให้กิจกรรมผู้ว่าสัญจรนะฮะก็จะจบลงเพียงเท่านี้นะครับเนื่องด้วย
กี่ตารางเมตรนะ
ช่วงบ่ายนะครับท่านผู้ว่าติดภารกิจนะครับกับท่านนายกนะครับเศรษฐานะครับในการลงพื้นที่นะฮะก็จะเป็นส่วนของการถ่ายทอดสดในส่วนของสำนักรัฐบาลไปนะครับคุณผู้ชมฮะ ก็ใครมีข้อมูลอะไรอย่างไรก็ตามแต่นะฮะก็ฝากคอมเมนต์กันเข้ามาด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมครับมีเหตุอะไรแจ้งครับพี่ฟองดูนะครับทุกปัญหามีทางออกร่วมกันสร้างให้กรุงเทพเป็นเมืองที่น่าอยู่สำหรับทุกคนร่วมกันนะครับแล้วเดี๋ยววันนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะครับกับผู้ว่าสัญจร
นี่ก็เป็นผู้ว่า
ซีซั่นสองนะครับคุณผู้ชมฮะ
สัญจร ซีซั่นสองที่เรามาไล่ลงเพื่อดูผลงานที่เราติดตามจากเราลงสัญจรครั้งแรกนะวันนี้มาลงเขตวังทองหลางที่วังทองหลางก็เป็นเขตสำคัญเพราะว่าเป็นเขตที่เป็นจุดเหมือนกับ เปลี่ยนถ่ายจากเมืองชั้นในมาสู่เมืองชั้นนอกก็จะมีประชากรที่อยู่ในพื้นที่นี้ค่อนข้างเยอะมีทั้งคอนโดมีทั้งหมู่บ้าน พื้นที่ก็ไม่ได้ใหญ่มากประมาณสิบแปดตารางกิโลเมตรประชาชนประมาณแสนกว่าคน แต่ว่าจะมี ทั้งชุมชนที่ไปอยู่ใกล้ชุมชนแล้วก็มีพวกหมู่บ้านต่างๆปัญหาหลักที่เจอคือเรื่องน้ำท่วมแน่นอนนะเพราะฉะนั้นที่เราลงวันนี้เรามีการไล่เรื่องการแก้ปัญหาน้ำท่วมแล้วเราทำหลายจุดเลยนะถนนศรีเวลาเราถม ท่อระบายน้ำใหม่แล้วก็ดูดลงคลองถนนอินทราภรณ์ที่ตรงบริเวณโรงเรียนบดินทร์เดชาซึ่งมีการยก ถนนแล้วก็ทำท่อระบายน้ำใหม่ซึ่งนี้ใกล้เสร็จแล้วซอยรามยี่สิบเอ็ดประมาณหนึ่งกิโลเมตรที่เชื่อมจากรามคำแหงมายังถนนเลียบด่วน อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่มีน้ำท่วมเยอะเราได้งบประมาณได้ร่วมจ้างแล้วเราจะดำเนินการอยู่หรือซอยลาดพร้าวหกสิบสี่เนี่ยซึ่งมีผมเข้ามาเป็นผู้ว่าปีแรกจำได้ไปดูน้ำตรงประชาสุขแล้วก็มีพี่วินมอเตอร์ไซค์มาตะโกนด่าว่าเฮ้ย น้ำท่วมลาดพร้าวหกสิบสี่ไม่ไปดูบ้างไหมอะไรเงี้ยเราก็รีบขับรถมาดูเลยแล้วก็เห็นว่าเป็นปัญหาจริงๆแล้วก็รีบทำโครงการแล้วก็มาปรับปรุงขึ้นก็เห็นว่าทั้งหมดเลยทั้งลาดพร้าว